วันนี้หลวงพ่อจะไม่พูดอะไรมาก วันนี้เป็นวันพระ แรม8 ค่ำ เดือน 2นั่นแหละ ขึ้นปีใหม่เลยปีนี้ วันวานวันก่อนเป็นวันที่ 1วันนี้เป็นวันที่ 3แล้วเนี่ย วันที่ 3 มกราคมปี 48ถ้าจะว่าไปแล้ว วันคืนเดือนปีล่วงไป แต่มิใช่ จะล่วงไปแต่วันคืนเดือนปี ชีวิตของพวกเราก็ ล่วง หล่นไปด้วยเหมือนกัน วันคืนเดือนปีล่วงไป ไม่มีปัญหาแต่ชีวิตของพวกเราล่วงหล่นไปเนี่ย อันนี้ปัญหาใหญ่ ถึงเราจะรู้หรือไม่รู้ ก็ตาม แต่ปัญหา ชีวิตของเราจะแก่ไปเรื่อยๆไม่เหมือนปีที่แล้ว ยิ่งอายุ เกินวัยกลางคนไปแล้วน่ะกลางคนขนาดไหนว่ากลางคนทุกวันนี้ก็ ประมาณ30กว่าปีไปแล้วก็กลางคนแล้ว ถ้ากลางคนไปแล้วก็นั่นน่ะ ดิ่งลงไปเรื่อยๆถ้าหากว่าอายุ 60 70เข้าไปเท่าไหร่ ความไหลของน้ำก็ยิ่งดิ่งลงไปเรื่อยยิ่งไหลแรง เพราะมันชันลงไปเรื่อยอันนี้ก็เหมือนกันนะชีวิตของพวกเรา ถ้ามันยังไม่ลาดชันเท่าไหร่มันก็ค่อยไหล แต่พอมันใกล้ๆเข้า ชีวิตของเราใกล้ จะจวนจบเท่าไหร่ก็ยิ่งไหลลงไปเรื่อยๆ กำลังวังชา หูตา อวัยวะทุกส่วน ก็จะบ่งบอกไปเรื่อยๆแต่ถึงคราว แก่แล้วนะไปไม่ไหวแล้วนะจะจอดแล้วนะอย่างนี้ มันจะบอกของมัน แต่พวกเราจะรับรู้หรือไม่รับรู้ อันนั้นอีกส่วนหนึ่งแต่บางคนก็ไม่รู้กระทั่งตัวเองจะแก่เด้ ขณะตัวเองจะแก่จะเข้าหีบเข้าโลงอยู่แล้ว ก็ยังลืมเนื้อลืมตัวก็มีตั้งเยอะแยะ เพราะนั้นพวกเราพุทธบริษัทพระพุทธเจ้าสอนไม่ให้ประมาท สอนไม่ให้ลืมตัวพยายามสั่งสมคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศล ไปเรื่อยๆเมื่อเราเป็นเด็กเราก็เก็บหอมรอมริบไปเรื่อยสร้างบุญสร้างกุศลไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนา ปฏิบัติคุณงามความดี สิ่งเหล่านี้แปลว่าสั่งสมบุญเข้าสู่ใจ ถ้าหากว่าบุญกุศลเข้าสู่ใจ มากแล้ว มีแต่ความ ร่มเย็นเป็นสุขคิดขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็เอิบอิ่มทางจิตใจแต่ถ้าว่าพวกเรา ไม่ได้สั่งสมบุญไว้ จิตใจก็แห้งผากจิตใจก็อับเฉา ระลึกถึงคุณงามความดีระลึกถึงบุญกุศลเข้ามาเมื่อไหร่ ใจของเราก็ว้าเหวอ้างว้างเพราะนั้นให้พวกเราสั่งสมบุญกุศลให้มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องทานเรื่องศีล อันนั้นพวกเราก็ได้ทำ มาโดยสม่ำเสมอแต่เรื่องจิตตภาวนาเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญอย่างยิ่งพวกเรายังห่างเหินกันอยู่ อย่างมากถ้าจะเปรียบเทียบกับที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพาประพฤติปฏิบัติมาอย่างเข้มงวดกวดขัน พวกเราได้ยังห่างไกลมาก ถ้าจะเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าแล้ว เพราะนั้นให้พวกเราตรวจตาดูตนเองอยู่เสมอ การนั่งสมาธิภาวนา พยายามหลบปลีกตัว หาที่สงบปลีกเล้น ที่นั่งภาวนาที่เดินจงกรม อย่าไปคุกคลีตีโมงกับหมู่กับเพื่อนกับญาติกับโยมจนเกินไปให้รู้จักหลบให้รู้จักหลีก เวลาก็มาเป็นตัวของตัวแล้วก็ปุ๊บ เข้าไปหากรรมฐาน ที่เราเคยปฏิบัติที่เคยภาวนาคือหน้าที่ของเราทันทีเลย ช่วงที่ออกไปมีความจำเป็นก็เอายืดหยุ่นออกไป แต่ถ้าเมื่อจบหน้าที่แล้วก็เอากระโดดเข้ามา นั่งภาวนาเดินจงกรม กำหนดจิตกำหนดใจ ของเราเข้ากับกรรมฐาน ใครเคยทำหน้าที่อันไหน หนักแน่นเรื่องอันไหนติดต่อเรื่องอันไหน หรือว่าหน้าที่ของเรายังขาดตกบกพร่องอยู่ตรงไหน แล้วก็เข้าไป ทำหน้าที่ในตรงนั้นจุดนั้น เรื่องสมาธิ เป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับพื้นฐานของพวกเราท่านทั้งหลาย เรื่องสมาธิเนี่ย ที่จะเดิน ก้าวไปทางวิปัสสนาเนี่ยสมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น พยายามทำจิตให้สงบ จะทำยังไงจึงจะให้สงบ อันนี้ กำหนดกรรมฐานไหน กรรมฐานให้เอาจริงเอาจังนั่นนะ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตา ที่ท่านสอนมาก็คือกรรมฐานบริกรรมพุทโธนี่แหละเป็นหลักนะ พุทโธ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 เนี่ยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หรือพุทโธขณะจิตที่คิด ขณะจิตที่เราคิดเนี่ยคิด เร็วขนาดไหนให้เอาพุทโธสำทับเข้าจุดนั้นน่ะพุทโธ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 ไม่ให้มันคิดไปทางอื่นเลยนะ อันนี้ก็ได้นะ ถ้ามันยังมีช่องว่างมันมีทางออกอยู่ว่างั้นเถอะ แต่เราจะไป กั้นอก กั้นลมกั้นอะไรไม่ถึงขนาดนั้นแต่เรานั่งทำใจให้สบายๆ แต่เราบริกรรมสำทับขณะที่จิตที่มันคิดพุทโธพุทโธพุทโธทำใจให้สบายๆทำไปให้ว่างๆเหมือนกับไม่มีอะไร แต่ว่าในใจของเราให้คิดพุทโธสำทับเข้าตัวกับนึกคิดตัวนั้นๆ ตัวใจนั้นน่ะที่มันเคยคิดปรุงฟุ้งไปทางอื่นนั่นน่ะ ให้สำทับเข้าจุดนั้นพุทโธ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  จนจิตไม่มีช่องทางที่จะคิดไปทางอื่นว่างั้นเถอะ ให้มันอยู่กับกรรมฐานพุทโธพุทโธพุทโธอย่างเดียวนะ อันนี้ก็คือวิธีทำจิตให้สงบไม่ให้มัน มีอารมณ์เล็ดลอดออกไปหรือว่าเล็ดลอดเข้ามา สู่ใจของเราอันนี้ก็คือวิธีการสำหรับที่จะทำจิตให้สงบ มีหลายวิธีพระพุทธเจ้าจึงว่าวางกรรมฐานไว้40อย่างนั่นนะ40ประการ40กรรมฐาน40ยา แก้ จิตใจให้สู่ความสงบว่างั้นเถอะ กรรมฐาน40นะ ฉะนั้นเมื่อจิตสงบเป็นหนึ่งพอจิตสงบแล้วหรือว่าจิตสงบพอสมควรแล้ว จิตสงบเป็นพื้นฐานแล้วจิตสงบไม่หิวโหยกับอารมณ์ต่างๆแล้ว ก็นำมาพิจารณาทางด้านปัญญา พิจารณาทางด้านปัญญาหรือพิจารณา ร่างกายสังขารของเรานี่แหละ หรือว่าใครเคยเห็น ในโทรทัศน์อย่างเนี้ยอย่างภาคใต้อย่างเนี้ย ความตายของเขาเนี่ยเน่าเหม็นเฟะอย่างนั้นอ่ะ เป็นยังไง คนมันเหม็นนะ ถูกต้องไหม ถ้าเราจะไม่ถูกต้องเราก็ไป ลงไปดมกับเขาก็ได้มันเหม็นจริงๆหรือเปล่า หลวงพ่อว่าจะกินข้าวมันได้นั่นแหละเหม็นคนเนี่ยยิ่งกว่าเหม็นอะไรทั้งหมด บรรดาเหม็นมาทั้งหลายแหล่เนี่ยหลวงพ่อเนี่ยยอมแพ้เหม็นคน เพราะหลวงพ่อเคยโดนสองงานนะ มีหลวงปู่สองท่านที่ท่านมรณภาพไปสมัยนั้นก็ไม่มียา ฉีดโฟมารินไม่มีว่างั้นเถอะ แล้วเขาก็ ใส่หีบไม้แล้วเอาสังกะสีบัดกรี จากนั้นเขาก็ เอาคนเข้าไป ปิดบัตรกรีให้ดีว่างั้นเถอะ แล้วก็ตีไม้อัดตีลงไปอีกให้แน่น ทีนี้ก็พอได้10-15 วันทีนี้เขาก็เปิดหีบ เขาจะเผาเลยทีนี้ พอเปิดหีบเขาก็เจาะมันก็ฟิวออกมันลมมันดันแน่นข้างในฮะ เหมือนกับปลากระป๋องอย่างนั้นน่ะ มันมาอัดยังไงก็ไม่รู้มันคนมันเน่าเลยมันไม่ได้ มีหยุกมียาแต่ มันกระดังฟิวออกโอ้โห ดูติดผ้าจีวรเลยกลิ่นเหม็นนั่นนะ พอเผาคนเสร็จแล้วแมลงวันยังเกาะติดต้นไม้ตะพัดตะพืออย่างนั้นนะกลิ่นมันติดต้นไม้อย่างนั้นนะ เพราะเหม็นคนเหม็นที่สุด เนี่ยบรรดาเหม็นมาว่างั้นแต่เหม็นไก่ตายเหม็นหมูตายเหม็นหมาตาย ไม่เหมือนคนตายว่างั้นกลิ่นคนตายเนี่ยโอ้โห ฉันข้าวไม่ได้อยู่หลายวันว่างั้นเถอะอันนี้เป็นสมณเณรเนี่ยขนาดฉันข้าวอร่อยอร่อยว่างั้นเถอะกินข้าวไม่ได้เลยว่างั้นเถอะโอ้เหม็นจริงๆเพราะนั้นหลวงพ่อเห็นสภาพ ทางภาคใต้นี่นะ ที่ว่าเป็น ร้อยเป็นพันศพเนี่ยเอามากองไว้ในวัดเนี่ยพระท่านปิดจมูก ไปบิณฑบาต มันนึกถึงสภาพที่หลวงพ่อเคย ถูกกลิ่น หลวงปู่ สององค์ที่ท่านมรณภาพเนี่ยสมัยหลวงพ่อเป็นเณรเนี่ย โอ้มันเหม็นจริงๆมันเกินที่จะอาเจียนออกนั่นแหละเอางั้นเถอะมันเกินกว่านั้นอีกไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน มันหานั่นไม่ได้เลย วิ่งหนีห่างไกลขนาดไหนก็ยังเหม็นอยู่งั้นเถอะ อันนี้เพียงศพเดียวเด้ อันนี้ขนาดนั้นเต็มวัดจะทำยังไงมันจะเหม็นขนาดไหน นี่แหละซากศพของคนนะพวกเราท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่นี่นะ ถ้าตายไปแล้วอย่างนั้นแหละถ้าไม่ได้ฝังถ้าไม่ได้เผานะ ถ้าไม่ฝังถ้าไม่เผาแล้วก็ทิ้งไว้เฉยๆนะ มีแมลงวงมีแมลงวันมีหนอนมีอะไรยั่วเยียหมูหมา สัตว์ต่างๆมาแทะมากัด ในร่างกายของคนเราเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าให้พิจารณาอย่างนั้นเลยให้พิจารณาอย่างนั้นเลยร่างกายของเราเนี่ยทุกคนเนี่ยถ้าว่าตายไปแล้วไม่เผาไม่ฝังเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะ จริงไหม ถามใจใจคือตัวผู้รู้นี่แหละ คือผู้รู้คือใจนี่แหละทำไมพระพุทธเจ้าจึงให้ถามอย่างนั้น ท่านจึงให้คิดอย่างนั้นทำไม พระพุทธเจ้าว่าคนเราเนี่ยมันหลงกาย มันหลงร่างกายของเรา พอหลงร่างกายแล้วก็หลงร่างกายคนอื่นว่าเป็นของสวยของงาม ทีนี้มันก็กิเลสราคะก็เกิดขึ้นได้เพราะนั้นพระพุทธเจ้ากิเลสราคะเกิดขึ้นมาได้เพราะความรักสวยรักงาม เพราะนั้นให้รู้ตามความเป็นจริงกิเลสตัวนี้มันจะหดหายไป ได้ อันนี้แปลว่า ให้พิจารณา ร่างกาย ให้เป็นอสุภะให้เป็นของปฏิกูล อันนี้ก็คือ วิปัสสนาญาณหรือว่าวิปัสสนา เมื่อจิตสงบแล้วให้พิจารณาให้เป็นวิปัสสนาให้เห็นตามความเป็นจริง อันนี้โดยมาก ไม่ค่อยได้สอนกัน ไม่ค่อยได้พิจารณากัน โดยมากพระท่านก็ไม่ค่อยสอนกัน แต่ตามไม่จริงพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ ตั้งแต่บวชมาเนี่ย เกสาโลมานาคาทันตาตาโจกรรมฐานห้าให้พิจารณา ว่าเป็นของไม่สวยงามนะ อันนี้คือพระพุทธเจ้า ให้พระอุปัชฌาย์สอนพระบวชใหม่ทุกองค์ต้องได้ สอนอย่างนี้มา จากนั้นก็ให้นำไปคิดไปพิจารณาอีกทีหลังนะไปสอนกันอีกทีหลังนะ ไปสอนกันอีกทีหลังอย่างนี้นะให้พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงร่างกายของมนุษย์เป็นอย่างไร เมื่อเห็นอย่างนั้นแล้วจิตใจก็ไม่คึกไม่ขนองจิตใจก็เกิดความเบื่อหน่ายคลายหลุดพ้น เป็นอริยบุคคลพระโสดาสกทาคาอนาคาอรหันต์ เมื่อเห็นตามความเป็นจริงแล้ว เป็นพระอรหันต์ในที่สุด อันนี้แหละขั้นให้พิจารณา ร่างกาย ของ มนุษย์เปรียบเทียบเขาเปรียบเทียบเรา คิดถึงเขาแล้วก็คิดถึงเราคิดถึงเราแล้วก็คิดถึงเขา ให้พิจารณากันอยู่อย่างนี้ เมื่อพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ จิตใจเข้าสู่ความสงบ จิตใจเป็นหนึ่ง จิตใจไม่ไกวแกว่งจิตใจไม่สายแสออกไปข้างนอก เมื่อจิตใจ เป็นหนึ่งอยู่ตลอดเวลา จะว่าเป็นฌานนะเนี่ย สมาธิก็คือจิตสงบฌานก็คือสมาธิสมาธิก็ เป็นผลได้ จากฌานฌานเป็นผลได้จากสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิดีแล้วฌานก็เกิด ความเบื่อหน่าย ท่านว่านี่แหละ ท่านเหล่านี้ตายแล้วไปเกิดเป็นพรหมได้ง่ายๆแล้วงั้นเถอะไปเกิดเป็นพรหมเหนือสูงกว่าเทวดาอีก อย่างนางที่เคยเป็น สุกรมาก่อน เสชาติก่อนหน้านี้ ท่านไปเห็นอสุภะ คืออุจจาระ ของคนเกิดความเบื่อหน่าย จิตใจก็ เห็นเวลาไหนคิดเวลาไหนเกิดความเบื่อหน่ายอยู่อย่างนั้นในใจ จนใจไม่ ปุ่งฟุ้งไปทางอื่นเหมือนกันท่านตายจาก ขณะนั้นท่านก็ไปเกิดเป็นพรหมนะ ไปเกิดเป็นพรหมออกจากพรหม กรรมเก่ามีเนี่ย กรรมเขายังไม่หมดออกจากพรหมมาเกิดเป็นหมูนะ เป็นอย่างนั้นนะสูงแล้วก็ต่ำลงมาอีก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึง แย้มพระโอษฐ์ ยิ้มให้พระอานนท์รับรู้รับทราบ เพราะฉะนั้นคนเรานี่ จะสูงอย่างเดียวจะขึ้นสูงเป็นพรหมแล้วก็จริงอยู่ แต่กลับลงมาเกิดในกรรมเก่ายังมีอยู่เกิดชักจูงมาให้ มาเกิดเป็นหมูหมากาไก่ได้อย่างนั้นเพราะนั้น จะทำยังไงจึงจะ ไม่ให้ติดไม่ให้หลง ไม่ให้มาเกิดในโลกวัฏสงสารนี้ได้อีก พระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นแหละสอนให้เกิดความเบื่อหน่าย ให้เห็นตามความเป็นจริงและเกิดความเบื่อหน่ายคลายหลุดพ้น เป็นอริยบุคคล จะทำยังไงจึงจะเบื่อหน่ายคลายก็พิจารณาอย่างที่หลวงพ่อพูดนี่นะ พิจารณาร่างกายของเราพิจารณาร่างกายของคนอื่นเปรียบเทียบคนอื่นอย่างที่ พวกเราเห็น รูปภาพหรือรูปทาง โทรทัศน์อย่างที่พวกเราเห็นนั่นนะก็มาเปรียบเทียบดูกัน ร่างกายของมนุษย์มีเพียงแค่นี้หนอ ถึงจะเป็นยังไงเป็นฝรั่งเป็นทงเป็นไทยเป็น ดาลงดาราเป็น คนรูปร่างขี้เหร่ขี้ร้ายขนาดไหน ผลที่สุดก็ ล้มหายตายลงสู่แผ่นดินทั้งหมดไม่มีใครที่จะอยู่ ตลอดไปคำชั่วฟ้าดินสลาย เป็นอนิจจังของไม่เที่ยง เมื่อสิ่งของที่ไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งไหนที่เป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนของเรานะ นี่แหละ การให้พิจารณาธรรมนะคิดทบทวนอยู่อย่างนั้นอยู่เสมอในจิตในใจ ถ้าคนผู้ใดคิดอยู่อย่างนี้ทบทวนอยู่อย่างนี้โดยสม่ำเสมอแล้วนั่นนะ จิตใจของคนนั้นจะ ไม่หลงโลกหลงทาง ไม่หลงวัฏสงสาร สิ่งไหนควรทำอย่างไรควรจะทำอย่างนั้น ควรคิดอย่างนั้นควรทำอย่างนั้นควรพูดอย่างนั้น จะเป็นคนไม่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยลุ่มหลงในวัฏสงสาร ไม่ลืมเนื้อลืมตัวว่างั้นแต่ ถ้าคนมีธรรมในจิตในใจแล้ว เพราะนั้นพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์จึงสอนให้พวกเราท่านทั้งหลาย อย่าลืมตัว ให้ประพฤติปฏิบัตินะ และที่มาพูดถึงเกี่ยวกับ การล้มการตายทำไม จึงมีการตายถึงขนาดนั้น <laughs> อย่างที่ภูเก็ตหลวงพ่อก็นำมาคิดนำมาพิจารณาดูเหมือนกันนะ ถ้าจะเปรียบเทียบกับนิทานหรือว่า มาในพระไตรปิฎกนะ เรียกว่าพระเจ้าวิทูตภะ เป็นลูกของพระเจ้าปเสนทิโกศล โกรธแค้น ให้ศากยวงศ์ คือโกรธแค้นให้พระญาติของพระพุทธเจ้าว่างั้นเถอะ กรุงกบิลพัส พญาปเสนนี่ กรุงสาวัตถี พอพระเจ้าวิทูตภะขึ้นครองราชแทนพระบิดาคือพระยาปเสนทิโกศลแล้ว ก็โมโหโกรธ ผูกอาฆาตอยู่สมัยเป็น เจ้าชายว่างั้นเถอะ เขาเจ้าชายเขาหาว่าดูถูกตัวเอง พอได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินนั่นก็ยกทัพไปเพื่อจะไปล้างแค้น เป็นอย่างนั้นเด้ความอาฆาตพยาบาทเนี่ยพาตกนรกหมกไหมนะ ทั้งที่เรื่องมันผ่านไปแล้วก็น่าจะให้อภัยน่าจะจบไป แต่ความโกรธโมโหโทโสในจิตในใจเนี่ย มันจบไม่เป็นว่างั้นเถอะมันผูกอาฆาตเนี่ยนะหนทางไปสู่นรกอเวจีหนทางแห่งความจิบหาย พระเจ้า ปิทูตภะเนี่ยก็ยกทหารไป พระพุทธเจ้า ท่านรู้ว่าปิทูตภะเนี่ย จะไปฆ่าพระญาติพระวงศ์ของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ เสด็จไปอยู่ ครึ่งทางเหมือนกันเถอะ ที่พระเจ้าวิทูตภะที่ยกทัพไป พอวิทูตภะไปเห็นพระพุทธเจ้านั่งอยู่ในร่มต้นไม้ตามลำพัง วิทูตภะก็ ปลด เครื่องอะไรทหารอะไรออกไปเข้าไปกราบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ถามว่ามหาบพิตรไปอะไรมาอะไรทักทายปราศัย พระวิทูตภะก็ใจอ่อนโอ้พระพุทธเจ้าคงจะรู้ ว่าเราจะมา ฆ่าพวกสักยะมัน กลับ กรุงสาวัตถี พอคิดขึ้นมาอีกโมโหขึ้นมาอีกเจ็บแค้นใจขึ้นมาอีกไปฆ่าให้ได้ ยกทัพไปอีก พอไปเห็นพระพุทธเจ้าก็รู้อีก ไปนั่งอีก เนี่ย เข้าไปกราบอีกพระพุทธเจ้าคงจะรู้เราว่าเราจะไปทำกรรมชั่วจะไปฆ่า สักยะพระพุทธองค์ ท่านคงมา ช่วยพระญาติของท่าน กราบอีก ครั้งที่สอง พอครั้งที่สามเนี่ย พระพุทธเจ้ารู้โอ้สักยะเขาได้ทำกรรมไว้ในอดีต ถึงเราจะห้ามไว้ก็คงจะไม่ไหวแล้ว พระพุทธองค์ก็เลยอุเบกขาวางเฉย ไม่ดีใจไม่เสียใจ ปล่อยตามสภาพ สุดแท้แต่กรรมของสัตว์เพราะว่าเขาได้ทำกรรมไว้แล้ว จากนั้นก็ วิทูตภากับทหารก็ยกพลเข้าไปไป ฆ่าสักยะแต่โอ้โหตายเป็นเบอร์เลยมีเท่าไหร่ฆ่าหมด เป็นสักยะใช่ไหมตัดคอตัดคอตัดคอถ้าว่าใครเป็นสักยะ เนี่ยเชื้อพระวงศ์ของพระพุทธเจ้าคราวนั้นตายมากที่สุดเลยเกือบจะว่าล้างโคตรล้างแส้ว่างั้นแต่ นี้พอฆ่าจบแล้วก็ กลับมาละบาดเนี่ย ทำได้อย่างใจหวังล่ะ พอกลับมาก็ไม่ถึงเมืองสาวัตถี มันมีระหว่างทางมันมีแม่น้ำแม่ใหญ่ มันก็คงจะเป็น ลักษณะแม่น้ำโขงอย่างนี้แหละแม่น้ำชีแม่น้ำ มูลอย่างเนี้ย ทีนี้ก็เอาทหารทั้งหลายก็ มาแล้วก็พักพลว่างั้น ใกล้น้ำพักพลพอมันใกล้น้ำ พอพักพล พวกที่ไม่ได้ทำกรรมหนัก ไม่ได้ตั้งอกตั้งใจทำ เมื่อพระเจ้าแผ่นดินเกณฑ์ไปก็ไปแบบทหารไม่ไปก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะตัดคออีกต้องจำเป็นต้องไป แต่ถึงจะไปก็ตามก็ยังเคารพพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้ มีบุญคุณทหารทั้งหลายก็ ผู้เป็น พุทธมามกะพุทธบริษัทก็มีใช่ไหม แต่เคารพเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมมีอยู่แต่ก็คิดในใจว่าสากยะก็ไม่ได้ทำอะไรให้แก่เรา เราทำไมจะไปหาโกรธโกรธก็เป็นโกรธพระราชาเป็นผู้พาโกรธ พระราชาเป็นคนโกรธเราจะไปโกรธตามพระราชาได้ยังไง แต่เมื่อพระราชาบอกให้ไปเราจะทำยังไงได้เราเป็นทหารเราก็ต้องไปไปด้วยความจำใจ แต่ไปแล้ว ก็ไม่ได้ฆ่าว่างั้นเถอะ เขาว่าก็ว่ากันไปแต่ตัวเองก็ไม่ได้ฆ่าไม่ได้ทำ เพราะกลัวบาปในจิตในใจอยู่ เพราะท่านเหล่านั้นก็ไม่ได้ทำให้แก่ เมืองของเราเสียหาย แต่เราเพียงแต่ความโกรธเฉยๆก็รู้ประวัติอยู่นะ จากนั้นไอ้พวกที่ พระเจ้าแผ่นดินบอกเอาฆ่ามาเลยเนี่ยพวกนี้ก็ตั้งอกตั้งใจฆ่าจริงๆเหมือนกันเถอะ เจตนาฆ่า ด้วยความจงใจด้วยความเจตนาฆ่าว่างั้นเถอะ ทั้งที่พระราชาบอกว่าฆ่าก็ต้องฆ่า เป็นทหารหาญว่างั้นเถอะ แต่พวกหนึ่งบอกฆ่าไม่ลงเขาไม่ได้ทำผิดอะไรจะไปฆ่าเขาทำไม อันนี้มันเป็นสองพวกอยู่ในใจแต่ไม่มีใครเปิดเผยให้กันฟังในสมรภูมิเช่นนั้นว่างั้นเถอะ แต่พอกลับมาเถอะ กลับมาก็มานอนในฝั่งแม่น้ำพวกที่กรรมหนัก พวกที่เจตนาฆ่าเนี่ยว่างั้นเถอะ นอนบนบกไม่ได้ มีมดดำมดแดงมันกัดว่างั้นอยู่ไม่ได้ว่างั้นโอ้ยไม่ได้นอนไม่ได้ ลงไปนอนในหาดทรายว่างั้นเถอะ ไปนอนหาดทรายโอ้เย็นสบายว่างั้นเถอะ ไอ้พวกที่ไม่ได้ทำกรรมหนักทีนี่เจตนาไม่ฆ่าเนี่ยอยู่ในหาดทรายมดดำมดแดงกัด วิ่งขึ้นมาข้างบนโอ้ไม่ได้ไม่ได้นอนในหาดทรายมดกัด ขึ้นมานอนข้างบนว่างั้นเถอะ มันแยกกันได้กรรมมันแยกได้ พอดึกดึกสักหน่อย ฝนมันตกอยู่ข้างบน กรรมฝนกรรมมันฝนกรรมฝนเวรว่างั้นเถอะ พอมันตกมาหนักๆมันก็ไหลลวดมาทีเดียวเลย ไอ้พวกทหารหาญทั้งหลายแหละที่นอนอยู่ในทรายหาดพร้อมกับพระเจ้าแผ่นดินวิทูตภะ ก็เลยเป็น เหยื่อของปลาไปเลยตายไปหมดเลย พอน้ำมันลากไปว่างั้นเถอะ เนี่ยคราวนี้ก็ทหารของ พระเจ้าวิทูตภะเนี่ยก็ เกลี้ยงหมดเลยนี่แหละมาพิจารณาดูแล้วเนี่ย กรรมของสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ไม่มีใครที่จะพูดได้ว่าเป็นกรรมมาจากไหนอย่างไรนะ ถ้าบอกว่าพระพุทธเจ้ายัง ทรงพระชนอยู่ คงจะถามได้ว่า กรรมสรรพสัตว์ครั้งนี้ เป็นกรรมเพราะอะไรหนอเนี่ยพระพุทธเจ้าคงจะพยากรณ์ได้ว่างั้น แต่พวกเราท่านทั้งหลายก็มีแต่เปรียบเทียบนะ คงจะมีกรรมไว้ในอดีตมั่ง จึงได้มารับเคราะห์รับกรรม แต่คนที่ไม่มีกรรมก็คงจะ วิ่งหนีว่างั้นแต่ เอาตัวรอดได้ แต่คนที่มีกรรมก็อย่างว่าเนี่ยล้มหายตายจากไป แต่ว่ากรรมคราวนี้รู้สึกว่ามากพอสมควรนะ ฟังดูแล้วเป็นแสนเหมือนกันนะแสนกว่าเหมือนกัน ก็น่าสงสารเหมือนกันนะพูดทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้พูด ดูถูกเหยียดหยามอะไรใครทั้งหมดกรรมของใครของเราว่างั้นเถอะอีกสักวันหนึ่งเราอาจจะหนักหนาสาหัสยิ่งกว่านั้นก็ได้ อย่างนี้ถึงกรรมของท่านเราก็พูดได้พอมากรรมของตัวเองเนี่ยก็พูดไม่ออกเหมือนกันนะเพราะนั้นอย่าทำ สิ่งที่มันไม่ดีอย่าทำอย่าทำเลยดีกว่า อกตังดุกตังเสยโยปัจฉาตปฏิดุกตัง กรรมชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่าเพราะกรรมชั่วนั้น ย่อมเผาผลาญเมื่อภายหลัง เพราะนั้นกรรมชั่วเนี่ยถ้าทำไปแล้วเนี่ย เราไม่รู้ มันจะ ให้โทษเมื่อไหร่ เพราะนั้นถ้าทำกรรมดีแล้วก็ นี่ มันต้องดี เพราะนั้นให้สร้างบุญสร้างกุศล ให้ทำแต่กรรมดีเอาไว้กรรมดีนั้นจะตามสนองพวกเราเข้าสู่ ความสุขความเย็นใจ ต่อไปในอนาคตไม่มีที่สิ้นสุดถ้าเราทำกรรมดีแล้ว บางทีเราทำมากๆทำกุศลมากๆทำบุญกับพระพุทธเจ้าทำบุญกับพระอรหันตสาวกหรือทำบุญกับ พระ อรหันต์ที่ท่านออกจากนิโรธสมาบัติ ก็มีหลายองค์หลายท่านในครั้งพระพุทธเจ้าเนี่ย บุญกุศลนั้นส่งจนถึงเข้าสู่นิพพานเพราะงั้น นี่แหละทำกรรมดี สร้างบุญสร้างกุศลแล้วไว้แล้วถ้าเราทำ มากๆถูกจุดถูกที่ถูกทางแล้วส่งถึงมรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันต์ในที่สุดเพราะฉะนั้นพวกเราให้สั่งสมบุญกุศลอย่าประมาทเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆละเก็บคะแนนไปเรื่อยๆถึงวันจบสุดท้ายน่ะชีวิตของเราหาไม่นั่นน่ะใครจะมีคะแนนดีกว่ากัน นั่นแหละวันนั้นแหละเป็นวันตัดสินใครได้คะแนนดีกับคนนั้นก็ เป็นที่หนึ่งไปถ้าคนไหน ทำไม่ดีก็นะ ตกหล่นไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่เป็นมนุษย์แล้วเด้เป็นสัตว์เดรัจฉานตกนรกหมกไหมไป เพราะทำกรรมชั่วเพราะนั้นพวกเราให้ เตรียมตัวอยู่เสมอนั่นนะ อย่าประมาทสร้างคุณงามความดีเอาไว้นะ ตอนนี้ไปก็นั่งสมาธิเลยนะที่นี่นะ เตรียมตัวนั่งสมาธิ เมื่อออกจากสมาธิ ก็ให้น้อมจิตอุทิศส่วนกุศล ที่พวกเราได้ นั่งสมาธิอุทิศส่วนกุศลถึง ผู้ที่ได้รับทุกข์ ภัย ทางภูเก็ตพังงาทางพี่น้องทางใต้ของเราด้วย อุทิศส่วนกุศลถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราด้วยที่พวกเราทำนั่งภาวนาในครั้งนี้นะเรียกว่าการสร้างบุญสร้างกุศล ในช่วงนี้ว่างั้นเถอะทำคุณงามความดีในช่วงนี้ ให้น้อมจิตอุทิศส่วนกุศลถึง ผู้ที่ได้รับทุกข์รับยากมาตกทุกข์ได้ยากประสบอุบัติภัย อย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้ยินนั่นแหละเอาต่อนนี้ไปนั่งสมาธิ นั่งขัดสมาธิ